สวัสดีครับ ผมนายวัชรศักดิ์ แย้งจันทร์นะครับ เป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับ สาขาวิชาบริหารการศึกษานะครับ วันนี้จะมาถอดบทเรียนผู้นำในศตวรรษที่ 21 วันนี้นะครับผมได้รู้จักกับผอ.ท่านนึงนะครับ ซึ่งผมเคยร่วมงานมา ผมอยู่กับท่านมาตั้งแต่ปี 2561 จนถึง 2565 นะครับ ผมเห็นการบริหารงานของท่านแล้ว ผมรู้สึกว่าท่านคือต้นแบบในการเป็นผู้บริหารของผมนะครับ ส่วนแนวคิดแล้วก็ลักษณะวิธีการบริหารของโรงเรียนของท่านเนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับ ท่านคือ ดร.บัญชร จันดานะครับ ท่านเป็นผู้อำนวยการวิทยาฐานะเชี่ยวชาญโรงเรียนอุตรดิตถ์นะครับ ในสมัยที่ผมเคยร่วมงานกับท่านนะครับ วันนี้ก็นะครับขอสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีอย่างยิ่งครับ
คำถามแรกนะครับผมอยากถามว่าทำไมผอ.จึงอยากจะมาเป็นผู้บริหารโรงเรียนในตอนนั้นความคิดผอ.ในตอนนั้นนะครับ มันเกิดความคิดอะไรขึ้นมาครับ
ครับเดิมเราบรรจุเป็นวิชาชีพของครูนะครูปฏิบัติการสอน แต่ครูทุกคนนะจะมีโอกาสได้สัมผัสกับผู้บริหาร เราจะเรียนรู้ว่าขณะที่เราเป็นครูเนี่ยผู้บริหารจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปหลายคน แต่สิ่งหนึ่งที่ชอบรักมักจำก็คือแต่ละคนจะบุคลิกไม่เหมือนกัน แต่ก็จะมีบริหารที่อยู่ในใจของเราว่าท่านนี้เป็นบริหารที่ดูแลองค์กรขับเคลื่อนองค์กรแล้วทำไมเป็นที่รักของทีมงานเราก็ตั้งใจว่าถ้าเราเป็นผู้บริหารเราจะเป็นแบบนี้แหละแล้วเราค่อยต่อยอดว่าทำอย่างไรถึงจะบริหารองค์กรของเราให้สำเร็จตามเจตนารมณ์และสิ่งที่การเป็นผู้บริหารอีกประการหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงมาก็คือทุกคนมีครูนะก็จะมีคุณครูดีๆที่เป็นแบบอย่างคอยแนะนำว่าบัญชรไปเป็นผู้บริหารได้นะช่วยบริหารโรงเรียนต่อยอดจากพี่ๆเขาองค์กรจะได้ต่อเนื่องเพราะความรับผิดชอบต่อองค์กรเพราะบริหารรุ่นพี่เดี๋ยวก็เกษียณแต่ใครที่จะมารับผิดชอบหน้าที่การบริหารองค์กรต่อไปนะจะหายากลงก็ได้คำแนะนำจากพี่บ้างความสมัครใจของเราบ้างและก็วิสัยทัศน์ที่เราเห็นว่าการศึกษาการบริหารสถานศึกษานั้นไม่หนักบ่าฝ่าแรงที่เราสามารถที่จะทำได้โดยบริบทที่เราพบเห็นมาตลอดและตั้งใจที่ต่อยอดให้เกิดความสมบูรณ์อย่างต่อเนื่องจึงผันแปรชีวิตจากครูมาเป็นผู้บริหารสถานศึกษาในการตัดสินใจที่เพื่อสาธารณะและก็เพื่อส่วนรวมเป็นที่ตั้งครับ
คำถามต่อไปนะครับ ลักษณะของผู้บริหารในยุคใหม่ในศตวรรษที่ 21 นะครับ ในมุมมองของผอ.ครับผอ.คิดว่ามีลักษณะยังไงครับ
ครับ ในศตวรรษที่ 21 เนี่ยเราจะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงของสังคมเนี่ยเปลี่ยนแปลงเร็วมาก แล้วก็แนวคิดของการบริหารจัดการองค์กรเนี่ย เปลี่ยนแปลงด้วย แล้วก็ผู้ที่ต้องการมาเรียนกับเราหรือผลผลิตของเราก็มีความต้องการที่หลากหลาย แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งคนที่จะมาเป็นผู้บริหาร สถานศึกษานั้น ใจสำคัญแล้วถ้าเป็นสถานศึกษานะ ต้องเป็นผู้นำเชิงวิชาการที่เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงเชิงวิชาการสมัยก่อนนะไม่เหมือนกับปัจจุบันเช่นรูปแบบการเรียนรู้ ปัจจุบันเนี่ยเรียนรู้ตามโรงเรียนสถานศึกษาหรือห้องเรียนถ้ามีครูดี เทคนิคการสอนดีอะไรดีก็สามารถที่จะขับเคลื่อนสู่คุณภาพต่อผู้เรียนได้ เดี๋ยวนี้มีองค์กรต่างๆที่เสริมเติมเต็มด้านคุณภาพการศึกษา ผู้เรียนสามารถที่เลือกเรียนได้หลากหลายนะครับหลายองค์กร ในโรงเรียนก็ได้นอกโรงเรียนก็ได้หรือต่างชาติก็ได้ถ้ามีศูนย์การเรียนรู้ที่ ผู้เรียนเข้าถึงเพราะฉะนั้นผู้บริหารเนี่ยจะต้องเปลี่ยนแปลงให้เห็นว่า สถานศึกษานั้นต้องเปลี่ยนรูปแบบในการจัดการศึกษาที่แตกต่างไปนี่คือประเด็นที่หนึ่งของผู้บริหารต้องกล้าที่จะรับการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆแล้วก็มุ่งเน้นที่ผู้เรียนด้านวิชาการเป็นข้อสำคัญ ประเด็นต่อมาที่จะเห็นว่า สถานศึกษาเนี่ย ถ้าจะพัฒนาแบบยั่งยืนและก็เห็นเหตุเห็นผลจริงๆเนี่ยควรที่จะปรับเปลี่ยนหรือบริหารจัดการโดยฐานงานวิจัย ขององค์กรนั้น เราจะตอบโจทย์ได้ว่าองค์กรตัวนี้ รูปแบบที่จัดการศึกษาหรือบริหารจัดการของสถานศึกษาเนี่ยสำเร็จนั้น รูปแบบแต่ละที่จะไม่เหมือนกันเพราะองค์ประกอบแต่โรงเรียนไม่เหมือนกันสถานศึกษาไม่เหมือนกันหากแม้ทำไปด้วยและมันสังเกตมันรับรู้แล้วประเมินผลจากการสำรวจการวิจัยของพื้นฐานของเราเราจะมีรูปแบบในการบริหารสถานศึกษาที่เฉพาะเจาะจงเพราะฉะนั้นผู้นำยุคใหม่ควรจะมีคุณลักษณะด้านนี้ด้วย เรื่องวิสัยทัศน์ ถ้าผู้บริหารรุ่นเดิมๆวิสัยทัศน์สั้นๆนะเราไม่ว่ากันแต่ถ้าคนมองการไกลในอนาคตได้มากกว่ากันคนนี้จะได้เปรียบ เพราะว่าอย่างรู้ได้มากที่สุดว่าการเปลี่ยนแปลงของโลกปัจจุบันเนี่ยมันจะมีแนวโน้มไปทางไหน วิสัยทัศน์ของผู้บริหารต้องไปดักตามจับว่าระยะนี้เราจะประมาณนี้เช่นศตวรรษที่21จะเปลี่ยนแปลงมามากรูปแบบเปลี่ยนแปลงมากถ้าวิสัยทัศน์ยังเดิมๆมุ่งเน้นเดิมๆมันก็จะได้โจทย์ได้คำตอบเดิมๆเราต้องเป็นมุ่งเน้นด้านอนาคตที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้เรียนเป็นตัวตั้ง อันนี้ก็จะเป็นสู่ความสำเร็จในยุคปัจจุบันด้วยเช่นกัน การบริหารเครือข่าย ปัจจุบันนี้ เครือข่ายของการศึกษามีตัวช่วยในการที่จะสร้างความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของการจัดการศึกษามากที่สุดเลย ถ้าผู้บริหารบุคลิกยังคิดว่าอยู่ในโรงเรียนก็บริหารได้ พึ่งทรัพยากรตัวเองบริหารได้ตัวนี้จะไปได้ไม่ไกล แต่ถ้าใครที่มีศักยภาพในการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้เชื่อมกับเครือข่ายทางด้านการศึกษาองค์กรอื่นๆมาเป็น องค์พาพยพในการที่จะช่วยสู่ความสำเร็จในเป้าหมายการศึกษาของเรา อันนี้จะ ขับเคลื่อนสู่เป้าหมายได้เร็วขึ้นสำเร็จได้เร็วขึ้น แล้วก็มีพลังมวลชนแบบยั่งยืนมากขึ้น นะครับถึงแม้ผู้บริหารคนนั้นมาแล้วก็ไปแต่พลังอำนาจในความร่วมมือจะเป็นเครือข่ายในการที่เสริมเติมเต็มให้องค์กรนั้นมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ครับแล้วก็มีอีกหลายๆประเด็นที่จะเกี่ยวข้องว่ายุคนี้ผู้บริหารต้องตื่นตัวกระตือรือร้นใฝ่เรียนใฝ่รู้ให้มีความรู้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นจะทำให้องค์การพยพของโรงเรียนหรือสถานศึกษาปัจจุบันเนี่ยตอบโจทย์ในอนาคตได้ดีที่สุดนะครับนี่คือผู้นำในปัจจุบันต้องเป็นคนที่ปรับตัวเร็วเปลี่ยนตัวเร็วแล้วก็กระตือรือร้นในการที่จะตอบโจทย์และแสวงหาคำตอบที่ดีอยู่เสมอตลอดเวลา ครับอันนี้ก็จะเป็นคุณสมบัติของผู้นำพื้นฐานในการที่จะเป็นผู้นำในผู้บริหารสถานศึกษาในยุคปัจจุบัน อาจจะปรับตัวยากหน่อยแต่ก็ตอบโจทย์ได้ดีที่สุดครับ
ครับคำถามข้อต่อไปนะครับผอ.เป็นผู้บริหารมาทั้งหมด 20 กว่าปีจากประสบการณ์นะครับผมอยากจะถามว่าหลักการและทฤษฎีที่สำคัญที่ผอ.ใช้ในการบริหาร สถานศึกษาผอ.ใช้หลักการอะไรครับ
หลักการสำคัญเลยในการบริหารสถานศึกษาเพราะว่าในชีวิตเนี่ย บริหารสถานศึกษามา6 สถานศึกษา ที่ถูกไปเป็นผู้บริหารและอีกสถานศึกษานี่ไปเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการ แต่หลักการในการที่จะขับเคลื่อนทุกที่เลยคือการบริหารการเปลี่ยนแปลง เหตุผลที่ว่าใช้การเปลี่ยนแปลงมาเป็นเครื่องมือในการบริหารนั้นเพราะว่าเมื่อเราไปบริหารสถานศึกษาใดสถานศึกษาหนึ่ง แต่ละสถานศึกษานั้นมีวัตถุประสงค์ของเฉพาะสถานศึกษาเฉพาะด้านไป เช่นไปบริหารจัดการสถานศึกษาสำหรับเด็กด้อยโอกาส เด็กด้อยโอกาสจะมีวัตถุประสงค์พิเศษว่าทำยังไงจัดการศึกษาให้เด็กด้อยโอกาสเนี่ยให้มีอาชีพมีงานทำ เป็นผู้นำของชุมชนเล็กๆน้อยๆได้ ถ้าเป็นของโรงเรียนที่มี ลักษณะพิเศษเช่นโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์เขามีวัตถุประสงค์สร้างอัตลักษณ์แห่งความเป็นผู้นำ สร้างแห่งเครือข่ายด้านคุณภาพการศึกษาการบริหารองค์กร และสิ่งต่างๆที่เป็นวัตถุประสงค์ของเขา เพราะฉะนั้นรูปแบบการจัดการถ้าเราถือคัมภีร์เล่มเดียวไปบริหารก็จะต่างกัน มาบริหารโรงเรียนอุตรดิตถ์เป็นโรงเรียนที่มีการแข่งขันสูงเพราะฉะนั้นผู้เรียนเขาไม่ได้ต้องการเรื่องความเป็น leader เป็นอันดับหนึ่งแต่เขาต้องการ สู่ความสำเร็จในการที่แข่งขันที่จะศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นสิ่งนี้เป็นข้อแตกต่างของวัตถุประสงค์แต่ละองค์กร เพราะฉะนั้นการเป็นผู้บริหารของเราเราต้องปรับกระบวนยุทธของเราให้เหมาะสมแต่ละองค์กรสิ่งหนึ่งที่จะทำขับเคลื่อนด้วยความเปลี่ยนแปลงได้นั่นคือหนึ่ง เรื่องของการบริหารเชิงกลยุทธ์ จะเห็นว่ากลยุทธ์ในการขับเคลื่อน แผนการดำเนินงานนโยบายของเราวัตถุประสงค์เป้าหมายของเรานั้นพอขับเคลื่อนไประยะหนึ่งเนี่ยเราต้องหมั่นตรวจทานและกรอง แล้วก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงให้สอดคล้องถ้าทำไปแล้วมันไม่เหมาะสมต้องเปลี่ยนให้เหมาะสมเพื่อให้ถึงเป้าหมายของ วัตถุประสงค์ขององค์กรนั้นเป็นสำคัญ นี่คือแต่โรงเรียนที่ทำมาโดยที่พวกเราก็ไม่ค่อยได้รู้ตัวเท่าไหร่นักนะฮะ การวางแผนเนี่ยจะเป็นจุดสำคัญเพราะมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องความชัดเจนในความสำเร็จ วางแผนในระยะเราตั้งใจว่ามาอยู่ที่เนี่ย4 ปีสมมุติโรงเรียนอุตรดิตถ์เนี่ยอยู่4 ปี เชื่อไหมว่าผมวางแผนตั้งแต่ปี1จะทำอะไรปี2จะทำอะไรปี3จะทำอะไรปี4จะทำอะไร ทุกอย่างอยู่ในแผนการดำเนินงานของเราทั้งหมดว่าอะไรจะเกิดอะไรจะเกิดจะเกิดในขณะเดียวกันภายใน1 ปีก็มีแผนย่อยว่าเดือนนี้จะเกิดอะไรเดือนนี้จะเกิดอะไรจะพัฒนาอะไรให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกับโรงเรียนอุตรดิตถ์ให้สมบูรณ์มากที่สุดเพราะนั้นสามารถพูดได้เลยว่าเดือนนี้จะทำอะไรแล้วเราจะมีเป้าหมายในการทำงานแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ตราบใดถ้าคนยังไม่มีแผนกลยุทธ์ที่ชัดเจนหรือว่าแผนกลยุทธ์ที่ท้าทายเลยนะเช่นท้าทายกับเป้าหมายถ้าปีนี้เสร็จแล้วเราต้องขยับเป้าหมายปีนั้นเสร็จเราต้องขยับเป้าหมายเพื่อให้องค์กรนั้นมีการขับเคลื่อนไปสิ่งที่ดีขึ้นอยู่ตลอดเวลา นี่คือการวางแผน ประเด็นที่2เราเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างองค์กร องค์กรแต่ละองค์กรนั้นจะมีกับดักถ้าไปอยู่ทุกครั้งจะมีกับดักอยู่ด้านหน้าเสมอ เช่นวางคนผิดกับงานไว้ มีงานตั้ง ฝ่ายงานนี้ไว้แต่มันไม่ตอบโจทย์กับเป้าหมายในการขับเคลื่อนสู่ผลผลิตเราก็ยุบซะได้ไหมหรืองานนี้ควรมีเช่นงานเรื่องประกันคุณภาพคนที่เก่งคนที่ชำนาญการและด้านนี้มากที่สุด ควรวางไว้และตั้งหรือยังไม่มีชัดเจนก็ตั้งฝ่ายนี้ไว้ให้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการวิเคราะห์องค์กรเนี่ยเพื่อที่เอาคนไปใส่มันจะเป็นปัจจัยหนึ่งในการที่สร้างความสำเร็จในการเป้าหมายขององค์กรเพราะฉะนั้นเราจะไปเสร็จก็เขาทำอย่างไรก็ทำตามนั้นเราก็ได้ผลตามเดิมๆแต่หากมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างองค์กรให้เหมาะสมกับผลเป้าหมายปลายทางที่ตั้งใจไว้ บางอย่างกล้าเปลี่ยนต้องเปลี่ยนบางอย่างกล้าตัดต้องตัดบางอย่างกล้าเติมต้องเติมเพราะให้องค์กรมันตอบโจทย์ว่าอนาคตเราต้องการอย่างนี้ นะครับอันนี้ก็คือเรื่องโครงสร้างองค์กร เรื่องการมอบหมายงานเรื่องการสั่งการเราจะเห็นว่าผู้บริหารที่จะประสบผลสำเร็จนั้น มีวิธีการมอบหมายงานหลากหลายรูปแบบไม่ใช่แต่ตัวหนังสืออย่างเดียว บางครั้งเช่น การมอบในภาพรวมในที่ประชุมบางอย่างจำเป็นรวมๆต้องรู้กันต่อไปนี้เราจะขับเคลื่อนทั้งระบบนะเราต้องแจ้งให้ทั้งหมดให้รู้ บางอย่างมอบให้สตาฟหลักๆของโรงเรียนทีมงานหลักๆเพื่อที่จะไป control แต่ละจุดละจุดจุดได้อันนี้เราก็จะมีทักษะในการที่จะทอดน้ำหนักของงานและภารกิจของงานที่เขาจะมอบไปหรือมอบหมายเป็นรายบุคคลคนนี้เหมาะอย่างนี้คนนี้เก่งด้านนี้ค่อยไปเสริมเติมเต็มเขาหรือให้กำลังใจเขา
คำถามต่อไปนะครับ นวัตกรรมและเทคโนโลยีนะครับที่ช่วยในการบริหารสถานศึกษาผอ.คิดว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นไหมครับในยุคปัจจุบันนี้
ครับในยุคศตวรรษ 21 หรือต่อไปเนี่ย สิ่งเหล่านี้จะเป็นเรื่องของสำคัญมากพอๆกับตัวบุคคล เหตุที่ว่าสำคัญมากก็เพราะว่าด้านนวัตกรรมเทคโนโลยีเนี่ย เป็นเครื่องมือในการช่วยการบริหารจัดการของผู้บริหารที่มีความถูกต้องมีความรวดเร็ว แล้วก็ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ง่ายที่สุด นี่คือเป็นประตูที่เปิดการเรียนรู้และก็เป็นตัวช่วยประมวลผลในการตัดสินใจของผู้บริหารได้ถูกต้องและแม่นยำมากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าผู้บริหารท่านใดยังไม่ถนัดเรื่องเทคโนโลยี นวัตกรรมต่างๆเนี่ยท่านก็จะขับเคลื่อน สถานศึกษาไปสู่โลกแห่งอนาคตเนี่ยยากมาก ตัวนี้จะช่วยให้พวกเราได้บริหารสถานศึกษาในการลดต้นทุน เพราะการที่นำนวัตกรรมเทคโนโลยีอย่างใดอย่างหนึ่งเข้าบริหารจัดการบางครั้งเนี่ยตัดวงจรของบุคคลเป็น 2-3 บุคคลก็มี แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่ให้เกิดความรวดเร็ว เราจะเห็นว่าการเข้าถึงข้อมูลแป๊บๆแต่ก่อนเนี่ยต้องให้คนไปค้นไปค้นไปหาข้อมูลแล้วมารายงานผลเดี๋ยวนี้กด 2-3 ตุ่มแล้วเราก็จะเห็นว่าข้อมูลนั้นก็มาประกอบการตัดสินใจของผู้บริหารได้เลย นี่คือสิ่งความจำเป็นว่าเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาหรือ ICT เพื่อการศึกษาเนี่ยผู้บริหารยุคปัจจุบันควรที่จะเรียนรู้แล้วก็เป็นองค์ประกอบคู่กายอยู่เสมอไม่งั้นการเปลี่ยนแปลงต่างๆเนี่ยผู้บริหารจะติดกับของตัวเองว่า โลกมันเปลี่ยนแล้วตัวเองไม่เปลี่ยนท้ายที่สุดก็จะนำพาองค์กรไปสู่เป้าหมายได้อย่างยากลำบาก อีกประการหนึ่งเรื่องของนวัตกรรมทางด้านการวิจัย ผู้บริหารต้องส่งเสริมของครู หรือบุคลากรขององค์กร ในการที่จะทำวิจัยเพื่อการเรียนรู้เพื่อการจัดการเรียนการสอนเพื่อการบริหารจัดการเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆถ้าแก้ไขปัญหาด้วยพื้นฐานการวิจัยเมื่อไหร่เสร็จปุ๊บคำตอบจะออกมาถูกต้องตามเหตุและตามผลที่จะเกิดขึ้น แต่ถ้าผู้บริหารคิดว่าข้าพเจ้าเก่งข้าพเจ้าเชื่อข้าพเจ้ามั่นว่าควรทำอย่างนี้ มันไม่มีฐานรองรับด้วยเหตุและผลว่าทำไมต้องเปลี่ยนแปลง ทำไมต้องพัฒนานะครับถ้าเรามีฐานการวิจัยมาเป็นพัฒนาทุกอย่างนะทั้งการบริหารทั้งจัดการเรียนการสอนทั้งแหล่งการเรียนรู้ต่างๆมันจะเป็นการพัฒนาคุณภาพการศึกษาแบบยั่งยืนในโลกอนาคตไม่ได้ตามอารมณ์ของผู้ใดผู้หนึ่งตามหลักการและเหตุผลของสถานศึกษานั้นๆถ้าผู้บริหารเห็นความสำคัญตรงนี้เห็นความสำคัญทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการศึกษาเชื่อได้ว่า สถานศึกษานั้นจะพัฒนาอย่างรวดเร็วมากนะครับเหมือนกับเราที่โรงเรียนอุตริ ก็ได้นำพาหลายๆเรื่องทางด้าน ICT เพื่อการศึกษามาประกอบการตัดสินใจมาทำงานคู่กับคณะครูและบุคลากร จนทำให้งานบางงานท่านเราเอาครูไปช่วยสอนได้ตั้งเยอะแยะปัญหาตรงนี้เราประกอบการตัดสินใจได้รวดเร็วมากขึ้นครับอันนี้ก็จะเห็นว่า มันเป็นเรื่องสำคัญในยุคปัจจุบัน ผู้แทนที่จริงก็คือน่าจะเป็นคุณลักษณะหนึ่งของผู้บริหารสถานศึกษาที่จะต้องมีความรู้ทางด้านนวัตกรรมเทคโนโลยีและชอบหลักฐานในการวิจัยเพื่อเป็นต้นทุนในการพัฒนาการศึกษาในอนาคต
ครับคำถามสุดท้ายนะครับ ผมอยากให้ผอ.นะครับ ฝากนะครับสิ่งที่อยากจะฝากไว้ให้กับคนที่จะไปเป็นผู้บริหารในอนาคตครับ
ครับ ผู้บริหารที่จะขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาในอนาคต ทุกคนเนี่ยเข้าสู่ตำแหน่งผู้บริหารได้ แต่จะเป็นผู้บริหาร ที่กล้าเปลี่ยนแปลงหรือไม่เปลี่ยนแปลงนั้นคุณสมบัติหนึ่งที่ถือตลอดก็คือ ต้องมีความกล้าหาญเชิงจริยธรรม ความกล้าหาญเชิงจริยธรรมคือการเปลี่ยนแปลงทุกครั้ง หรือการจะขับเคลื่อนนโยบายต่างๆที่เกิดขึ้นในองค์กร ถ้าเปลี่ยนแปลงก็จะมีแรงต้านอยู่เสมอเหมือนทฤษฎีการบริหารถ้าเปลี่ยนแปลงต้องมีแรงต้าน แต่การแรงต้านใครอ่อนแอก็ไม่สามารถเปลี่ยนองค์กรได้ ก็จะเป็นเหยื่อของกลุ่มที่มีอิทธิพลเดิม ที่ครององค์กรนั้นอยู่ ถ้ากล้าที่จะเปลี่ยนแปลงในองค์กรนั้นนั่นเราพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงแต่เราต้องมีต้นทุนว่าเปลี่ยนเราต้องได้อะไรต้องได้อะไรเพราะฉะนั้นทีมงานก็จะหมดศรัทธากับเราถ้าไม่มีความเชื่อมั่นนะครับ เมื่อเปลี่ยนแปลงแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือขอให้เปลี่ยนแปลงเชิงจริยธรรม ขอมีด้านคุณธรรมจริยธรรมมองสถานศึกษานั้นเป็นของส่วนรวม อย่ามองสถานศึกษานั้นเพื่อเรื่องของส่วนตัวนะครับถ้าส่วนตัวเมื่อไรเสร็จปุ๊บ มันเหมือนกับว่าเราบริหารเพื่อเอาชื่อเสียงเราไปบริหารเพื่อมีผลประโยชน์บางอย่างที่ติดตัวเรามาเราบริหารมาเพื่ออะไรทีมงานและพรรคพวกถ้าอย่างเงี้ย ใครก็เป็นได้แต่ไปได้ไม่นานแต่ถ้ามององค์กรเพื่อส่วนรวมแล้วก็เอาองค์กรนั้น ไป ประกบกับมาตรฐานที่เป็นสากลต่างๆอย่างต่อเนื่องนะ เป็นแรงผลักดันตรงนี้ เราก็จะได้สถานศึกษานั้นสู่ความสำเร็จเราก็เป็นเลิศทางด้านองค์กรเลยนะเราไม่บอกเฉพาะคุณภาพการศึกษานะองค์กรครูเป็นครูมืออาชีพที่เชี่ยวชาญ ผู้บริหารกับผู้บริหารที่มืออาชีพที่เชี่ยวชาญองค์กรเป็นองค์กรประสิทธิภาพองค์กรอัจฉริยภาพที่เหมาะสมกับยุคสมัย ในที่สุดก็คือผู้เรียนเนี่ยจะเป็นผู้เรียนที่มีคุณภาพมากที่สุดนี่คืออยากจะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงขององค์กรนั้นถ้าฝากผู้บริหารก็คือท่านต้องมีความกล้าหาญเชิงจริยธรรมไม่งั้นจะทำอะไรไม่ได้ถ้าอ่อนแอก็จะเกิดมักเกิดผลในบั้นปลายไม่ได้นะครับอันนี้ภาพรวมๆส่วนด้านอื่นๆนั้น ผู้บริหาร ถ้ามีความตระหนักในด้านของผู้เรียนเป็นสำคัญ บางครั้งกระบวนการบริหารสถานศึกษาเนี่ยมันมีเป้าหมายด้านครู ด้านสถานศึกษา ด้านมวลชน ด้านอะไรเยอะแยะหมดในนโยบายของจากส่วนกลาง แต่ถ้ายึดผู้เรียนเป็นสำคัญเป็นอันดับแรกนะครับ ต่อให้โรงเรียนมีสภาพเป็นอะไรสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างไร เราก็ ให้ความสำคัญตรงนี้โอกาสที่จะพัฒนาผู้เรียนสู่ความสำเร็จก็จะมากขึ้น ต้องจับประเด็นให้ถูกว่า เรามีสถานศึกษาเพื่ออะไร เพื่อพัฒนาผู้เรียนนะครับ อย่าไปตีความไปเพื่ออื่นเพื่ออื่นเพื่ออื่น เราก็จะทำให้คุณภาพการศึกษาเปลี่ยนไป ครับ ถ้าเรายึดมั่นตรงนี้เราก็เชื่อว่า เราจะทำให้พัฒนาผู้บริหารสถานศึกษา เป็นผู้บริหารสถานศึกษาที่สู่ความสำเร็จได้อยู่ทุกที่ทุกเวลานะครับเราก็จะนำพาสังคมเล็กไปสู่สังคมประเทศชาติ คุณภาพการศึกษาของเราก็เจริญทั้งระบบต่อไปครับ